เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการของตัวเกม Black Clover ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งหลายๆคนนะครับตั้งตารอตัวเกมมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวเกมในเซิร์ฟเวอร์แคนาดาหลังจากที่ผมได้ลองเล่นครั้งที่ 2 ไปประมาณ 12 วันเนี่ยตัวเกมมีการแจกอะไรบ้าง ภาพรวมระบบต่างๆ มีอะไรที่น่าสนใจและเอื้ออำนวยให้กับสายฟรีอย่างเราบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup สำหรับตัวเกม Black Clover จะเป็นการอ้างอิงจากอนิเมะมาแทบจะ 100% สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากไปรับชมอนิเมะเพิ่มเติมสามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางช่องทาง Bilibili หรืออื่นๆตามที่เพื่อนสนใจรับชม ซึ่งตัวเกมจะเป็นการอิงเนื้อเรื่องนะครับเพราะถ้าเราไปดูแล้วเวลาเรากลับมาเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอินกับเนื้อเรื่องพอสมควร โดยส่วนตัวนะครับกราฟิกและก็ภาพของตัวเกมค่อนข้างที่จะสวย เนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนการเล่นในรูปแบบเกมค่อนข้างง่าย มีการอธิบายระบบต่างๆ เบื้องต้นสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมแนว Black Clover หรือว่าแนว Turn-Based Action RPG ตัวเกมค่อนข้างที่จะ support ผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานบอกได้เลยว่าเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากๆ ในส่วนของกิจกรรมต้อนรับตัวเกมหรือว่ากิจกรรมเปิดเซิร์ฟนะครับ ผมคิดว่าทางเปิดเซิร์ฟของ Garena เนี่ยน่าจะมีในส่วนของการเพิ่มต้อนรับ 7 วันในการเปิดเซิร์ฟ เพราะว่าในการเล่นของแคนาดาก็จะมีภารกิจต้อนรับนะครับเปิดเซิร์ฟเป็นในส่วนของอีเวนต์แล้วก็จะมีภารกิจอื่นๆ เช่น ผ่านเนื้อเรื่อง chapter ต่างๆ ก็จะได้รับตั๋วกาชาหรือเพชรหรือแม้กระทั่งการเก็บเลเวลของตัวละคร ยิ่งเกาเก็บเลเวลตัวละครสูงเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นเลเวลบัญชีของเรานะ ยิ่งเลเวลสูงครับเราก็จะมีเพชรแจกนะครับตามระดับเลเวลอันนี้คือในโซนของแคนาดาก็จะมีแจกตามระดับของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่มา support ผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเพิ่ม rate up หรือแม้กระทั่งอีเวนต์ต่างๆอีเวนต์7วันนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเติมสะสมเนาะเติมครั้งแรกแล้วก็สามารถรับของวันที่ 2 วันที่ 3 ไปได้เลย ภารกิจ7 day mission นะครับก็จะเป็นภารกิจ 7 วันของการเปิดเซิร์ฟของตัวเกมนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ 1 เดือนโดยประมาณเนาะซึ่งเวลาเราทำความสำเร็จเสร็จแต่ละอันเนี่ยคุณจะได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นใบ clover เพชร ตั๋วกาชากล่อง random อุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง EXP สำหรับการอัพตัวละครซึ่งภารกิจเหล่านี้ค่อนข้างที่จะง่ายครับ และที่สำคัญจะมีในส่วนของ Stamina แจกให้กับเพื่อนๆนะทำภารกิจผ่านตามเงื่อนไขเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับกล่อง Stamina เนี่ยประมาณ 100 หน่วยเอาไว้เราฟาร์มของต่างๆ ภารกิจค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมมีภารกิจบางอันที่เรายังไม่ได้ทำเพราะว่าเราถึงเกณฑ์เงื่อนไขละเราเอาแค่เพชร 2,000 ก็พอ ในส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ยังมีมากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทำภารกิจเพื่อรับตั๋วกาชาเพิ่มเติมรับเพชรอีเวนต์ Lucky Spin นะครับก็คือการสุ่มรางวัลกดสุ่มก็มากันการ random ของรางวัลที่เราจะได้รับก็จะมีของที่ rare ที่สุดแล้วก็ของอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับภารกิจต่างๆก็จะมีให้เราทำนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Playtime ก็คือการเล่นสะสมใครยิ่ง on เกมนานๆหรือว่าใช้เวลาเล่นนานๆเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลออนไลน์ไปเลยแบบฟรีๆเลยนะค่อนข้างที่จะ support ผู้เล่นในช่วงเริ่มต้นพอสมควรเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวเกมครับยังมีระบบในการการันตีตัวละครระดับ SSR ที่เป็นตัวละคร season ให้เราเลย 1 ตัว ในส่วนของตัวละคร SSR season นะครับจะประกอบไปด้วย 3 ตัวคือ แอสตรายามิ แล้วก็มิโมซาซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครในส่วนของ Academy ทั้งหมดเลยนะครับชื่นชอบตัวไหนหรือว่าอวยตัวไหนก็สามารถเลือกตัวละครตัวนั้นไปได้เลย ใช้ระยะเวลาทำภารกิจเพียงแค่ 3 วันเพื่อนๆก็สามารถได้รับตัวละครแบบการันตี limited อย่างน้อย 1 ตัวไปแล้วแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้รับทุกๆซีซั่นไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเกมมีการอัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนใหญ่แล้วน่าจะอยู่แบบถาวรแหละจริงๆซีซั่น2ผมก็ได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวซีซั่น3เราก็จะมารู้อีกทีว่าตัวละครในซีซั่น3เนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทไหน อันนี้ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆ ภายในตัวเกม อย่างต่อมานั่นคือการทำ quest และการลงดันไปในตัวเกม ซึ่งสำหรับใครที่กลัวว่าเล่นเกมนี้จะใช้เวลาในการเล่นเกมนานนะครับ ในตัวเกมครับก็จะมีการลง dungeon เราจะเสียเวลาในการเล่นแค่ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เท่านั้นครับ หลังจากที่เราเล่นไปเรื่อยๆ จนผ่านเงื่อนไขตามแต่ละวันที่เราผ่านไป ตัวเกมจะมีระบบฟังก์ชันในการ bot แต่ละดันตามที่เพื่อนๆต้องการ bot เนาะ ซึ่งในส่วนของการ bot ครับ คุณจะ bot โดยใช้ตั๋ว skip อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือคุณจะไม่ต้องลงไปในด่านนั้นๆ แล้วก็สามารถกด skip และสิ่งที่เราจะได้มานอกจาก EP ที่เราจะได้ อุปกรณ์ที่เราจะได้ และแม้กระทั่งเราก็จะได้หัวใจในการลงของแต่ละตัวละครของเราด้วยนะครับ และนอกจากนี้ถ้าใครไม่อยากใช้ตั๋วนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ฟังก์ชันในการ auto ในส่วนนี้ไปได้ แต่ในการ auto เนี่ยจะเป็นการจัดทีมแล้วลงไปใน dungeon นั้นๆได้เลย จะมีอยู่2แบบครับ ก็คือการ auto คูณ1เนี่ยก็คือจะได้รับของรางวัล1เท่าตามปกติ แต่ถ้าเพื่อนๆกดคูณ3ครับเพื่อนๆจะได้รับของรางวัล3เท่า แต่การใช้ stamina แต่ละรอบเนี่ยก็จะถูกใช้เยอะเป็นพิเศษนั่นเอง ตามค่าของของรางวัล และอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันในการปล่อย bot ให้เราอัตโนมัติ จะมีระยะเวลากำหนด ซึ่งการใช้ฟังก์ชันที่3เนี่ยเพื่อนๆจะต้องรอเวลา cooldown ตามเงื่อนไขของฟังก์ชันนั้นๆนะครับซึ่งในช่วงแรกเราสามารถจัดทีมเคลียร์ปกติของเราไปก่อนได้เลย แล้วก็ค่อยไปทำการ bot หลังจากที่เราจะต้องทำการฟาร์มทรัพยากรหรือว่าฟาร์มอื่นๆเพิ่มเติม และที่สำคัญครับถ้าค่าพลังเราตรงเงื่อนไขหรือว่ามากกว่าแล้ว และคิดว่าเราสามารถจัดทีมเอาชนะได้ครับอย่าลืมดันระดับในส่วนนี้ด้วยนะ ถ้าเราดันไปถึงระดับ 15 ได้ก็จะดีสำหรับตัวเพื่อนๆเพราะว่าการลงครั้งแรกเพื่อนๆจะได้รับเพชรไปเลยแบบฟรีๆและของรางวัลที่เราลงใน dungeon ที่ระดับสูงขึ้นเนี่ย rate การออกก็จะมีที่มากขึ้นเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับก่อนลงแต่ละครั้งอย่าลืมกินอาหารในส่วนนี้กันด้วยนะ เพราะว่าจะเพิ่มในส่วนของการเพิ่มค่าหัวใจเพิ่ม EP เพิ่ม rate drop หรือแม้กระทั่งเพิ่ม skill damage สำหรับเพื่อนๆนั่นเอง ในส่วนระบบต่อมาครับนั่นคือการเดินสำรวจแผนที่หรือว่าเดินสำรวจ map ในแต่ละเมือง ซึ่งในตัวเกมครับจะมีฟังก์ชันให้เราเดินสำรวจเนาะอันนี้จะเป็นฟังก์ชันกิลของเราเนาะกิลกระทิงดำเพื่อนๆสามารถไปเดินในเมืองในรูปแบบของ story ต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะนี่เราก็สามารถมาเดินสำรวจเมืองของเราได้แต่เสียอย่างเดียวครับตัวเกมไม่มีการปรับมุมกล้องในเมืองนะการเดินสำรวจในเมืองก็จะมีการเตะกล่องเพื่อหาของรางวัลเพิ่มเติมเช่นอย่างนี้นี่เปิดกล่องจะได้เป็นเพชรมา 100 แล้วก็จะได้รับจิ๊กซอว์เอาไว้ปลดล็อกตัวละคร เพื่อเอา การ์ด skill นะครับหรือว่าที่เราจะเรียกว่า artifact นั่นเอง วิ่งสำรวจตามพื้นที่ต่างๆ ก็ได้เหมือนกันไหนนี่เป็นใครที่แบบว่าชอบสำรวจหรือว่าอยากหามุมถ่ายภาพสวยๆบอกเลยว่ามุมในเกมนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยและที่สำคัญเวลาเราเปลี่ยน map แต่ละแบบครับเราสามารถไปอีก map หนึ่งได้ ซึ่งใน map ต่อมาเนี่ยจะเป็นหน้าต่างฟังก์ชันแบบนี้ ในส่วนนี้ครับเราสามารถสวิตช์กล้องเพื่อดูภาพรวมของ map ได้ว่ามี dungeon อะไรให้เราลง มีอะไรให้เราทำบ้างมี world 1 world 2 world 3 world 4เนี่ยคือแบบมีเยอะมากๆเลยทุกคนที่ตอนนี้ครับเราอยากวิ่งสำรวจเพื่อนๆก็สามารถสำรวจใน map ได้ ซึ่งใน map ที่เราสำรวจเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้เรารับนะครับก็จะเป็นจิ๊กซอว์บ้างเป็นนู่นนี่นั่นบ้างทุกครั้งที่เพื่อนๆทำครับเพื่อนๆจะได้รับค่า EXP ของ world นั้น ยิ่งค่า EXP ของ world เพื่อนๆตามเงื่อนไขเท่าไหร่ครับเพื่อนๆก็จะได้รับเพชรในเลเวลแรกและเลเวลที่สูงขึ้นครับก็สามารถปลดของรางวัลในร้านค้าในแต่ละเมืองนั่นเองส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถวิ่งสำรวจได้เลยติ้วติ้วติ้วบอกเลยว่าตัวละครแอสตานี่น่ารักมากๆ สามารถเปลี่ยนตัวละครในการวิ่งสำรวจได้เช่นเดียวกันนะ นี่เจอแล้ว เราก็ทำการขุดขึ้นมาเป็นอะไรอีกปึ้งนะครับ เป็นตะขอเบ็ดนะครับ อย่าลืมไปตกปลากันด้วยนะครับ ปิ้วปิ้วปิ้วในส่วนของระบบต่อมาครับ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือระบบของการสุ่มกาชาของตัวละครภายในเกมนั่นเอง ซึ่งในการสุ่มกาชาของระบบนะครับ ในช่วงแรกจะมีการการันตีให้กับเพื่อนๆเลย 1 ตัวละครนั่นก็คือชาร์ลอตที่เป็นตัวละครระดับ SSR ในช่วงเริ่มต้น และจะให้เราสุ่มกาชาเมื่อเพื่อนๆเคลียร์ chapter ที่1-5เป็นที่เรียบร้อยจะได้รับตั๋วกาชามาทั้งหมด 20 ใบ บวกกับเพชรก็จะเป็น 30 ครั้งในการสุ่มนั่นเอง ซึ่งในการสุ่ม 30 ครั้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกสุ่มในตู้ season ที่จะมีตัวละครแต่ละ season แตกต่างกันไป หรือจะสุ่มในตู้ของ Rate Up ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวแล้วผมจะแนะนำให้สุ่มในส่วนของตู้ Rate Up นะครับ เพราะว่าจะมียามิแดงให้เราสุ่มนั่นเอง แต่ถ้าใครคิดว่าดวงเราดีลองสุ่มในตู้ season ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่การเลือกตัดสินใจ เมื่อผ่าน1-5 และระดับต่อไปผ่านไปถึงประมาณ1-9 นะครับ เราจะมีในส่วนของระบบการการันตี 20 ครั้งแรก ซึ่งในส่วนของการการันตี 20 ครั้งแรกเนี่ยตัวละครที่เราจะได้จะมีทั้งหมด 11 ตัว ซึ่งในตู้นั้นนะครับตัวละครที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น Lotus มานะครับ2ตัวนี้เอามาเล่น combo กันค่อนข้างดีครับ เป็นตัวละครประเภท debuff ช่วงเริ่มต้นค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เล่นง่ายพอสมควรนะครับ เพื่อนๆสามารถหาตัวละครเหล่านั้นในช่วงการการันตีได้ ซึ่งในส่วนของตู้การันตีเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับตัวละคร SSR การันตีเลยแน่ๆ 1 ตัว แต่มีโอกาสออก Artifact SSR ให้กับเพื่อนๆ 1-2 ชิ้นใน roll เดียวกัน ก็รู้เรานะครับว่าถ้าได้ Artifact ตรงกับตัวละครที่เราใช้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆ เพราะว่า Artifact ของตัวละครที่เราใช้เนี่ยจะเพิ่ม skill ให้1เลเวลนะครับ ก็จะเป็นเลเวล2โดยที่เราไม่ต้องเสียทรัพยากรในการอัพ skill เลยนะครับค่อนข้างดีนะในส่วนของระบบกาชา และเพชรอื่นๆภายในตัวเกมเพื่อนๆก็สามารถหาได้แล้วก็สามารถมาสุ่มกาชาเพิ่มเติม แต่ถ้าใครไม่ติดอะไรครับ 4 ตัวละครเริ่มต้นในการทำขั้นตอนแรกเนี้ยก็สามารถเล่นได้ยาวๆยันจบซีซั่น1นี้เลยนะทุกคน ในส่วนระบบต่อมาครับนั่นคือในส่วนของการอัพตัวละครนั่นเอง ในส่วนของการอัพตัวละครบอกเลยว่าเป็นระบบที่อัพตัวละครค่อนข้างที่จะง่าย เราสามารถปลดตัวละครระดับ UR ได้ในวันที่ 2 และสามารถปลดตัวละคร LR ได้ในวันที่ 3 นั่นเอง ซึ่งในส่วนของการปลดตัวละครครับมันจะมีเงื่อนไขอย่างเดียวคือการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ของตัวละคร ซึ่งในช่วงแรกครับจะมีเงื่อนไขก็คือว่า เราต้องมีค่าความสัมพันธ์ตรงเงื่อนไขเพื่อจะทำการอัพระดับแต่ละระดับเนาะ ซึ่งตัวละครระดับ SR เราสามารถอัพขึ้นเป็น SSR UR และก็ LR ได้ ในส่วนของตู้กาชาเนี่ยจะมีให้สุ่มแค่ระดับ SSR นะสูงสุด ส่วนระดับ UR แล้วก็ LR เนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการอัพขึ้นมาเอง เงื่อนไขวิธีการอัพง่ายๆครับก็คือเราต้องเอาใบ clover สีทองเนี่ยครับยัดเข้าไป ในช่องนะครับ ซึ่งในการยัดเข้าไปในช่องเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยปลดออกมาอีกก็คือการวางเกียร์หรือว่าอุปกรณ์ของตัวละครนั่นเอง ก็จะทำการปลดช่องเหล่านี้ เมื่อเราใส่ใบ clover ตามเงื่อนไข4ใบแล้วนะครับ ที่เหลือก็มีแค่เงื่อนไขของการหาค่าความสัมพันธ์ตามเงื่อนไขนี้ ในส่วนของค่าความสัมพันธ์ครับเพื่อนๆสามารถส่งของขวัญให้กับตัวละครนั้นๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการเอาตัวละครเหล่านั้นเนี่ยไปทำการเล่นด่านต่างๆใน dungeon ตามเงื่อนไขที่3นะครับในหัวข้อที่3เนี่ยเพื่อเอาค่าความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ ก็จะมี dungeon สำหรับหัวใจโดยเฉพาะ ยิ่งเราลงไปครับก็จะสามารถปลงเงื่อนไขปลด UR ได้แล้วนะครับ ได้เพชรได้ EP แล้วก็ได้ใบ clover สีทอง จนถึงกระทั่งเลเวล10ครับที่เราสามารถปลดระดับ LR ได้ และนอกจากนี้ครับจาก 11 ถึง Max เนี่ยหรือว่า 15 เนี่ยเราจะได้รับเพชรตามระดับขั้นดังต่อไปนี้นี่ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะปลดได้ง่ายพอสมควร แต่ในช่วงแรกผมแนะนำว่าเอาแค่ 4 ตัวละครหลักที่เราใช้งานก่อนนะ หลังจากนั้นเราค่อยไปทำตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมที่เราต้องการนั่นเอง และตัวละครในเกมครับยังมีในส่วนของการอัพเลเวล skill ถ้าเราใส่ artifact ตรงกับตัวละครเขาครับจะช่วยกับการปลดเลเวล skill ตรงนี้ทำให้เลเวล skill เนี่ยมันไปได้สูงขึ้นนะครับแต่ก็ต้องเป็นระดับ SSR เท่านั้นนะถึงจะดีที่สุด เช่นตัวละครโนเอลซิวาตัวนี้นะครับเห็นไหม ซึ่งการ์ดเนี่ยเราสามารถ enchant หรือว่าอัพเลเวลการ์ดได้เหมือนกัน ก็จะมีการปลดเงื่อนไขตามด้าน ล่างซ้ายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอัพดาวเนาะการ์ดก็มีอัพดาวตัวละครก็มีอัพดาวเช่นเดียวกัน และทุกครั้งที่เราปลดค่าความสัมพันธ์สูงๆครับ มันจะปลดในส่วนของระบบแฟชั่นให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ สนใจแฟชั่นไหนก็สามารถเลือกใช้ในส่วนของ skill ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ ก็เป็น skill ปกติ แต่แฟชั่นที่ใส่ก็จะดูเท่มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเนาะ ส่วนการอัพดาวตัวละครเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจไปนะ เวลาเราได้ ตัวละครซ้ำเราสามารถนำมาอัพได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ตัวละครซ้ำครับ คุณหาเศษเนี่ยตัวเกมมีให้ภารกิจให้เราทำค่อนข้างเยอะและมีโอกาสได้รับเศษเนี่ยเยอะพอสมควรนะ เพื่อนๆสามารถนำมาทำการอัพดาวเพื่อปลด passive เพิ่มเติมของตัวละครได้ ยิ่งอัพดาวสูง passive ก็จะถูกปลดมากยิ่งขึ้นนั่นเองตามเปอร์เซ็นต์ทางด้านซ้ายนี้นะ และอย่างสุดท้ายครับนั่นคือ ความสำเร็จต่างๆ ภายในตัวเกม ตัวเกมจะมีภารกิจให้เราทำครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายวัน Advance นะครับหรือว่าภารกิจอื่นๆเนี่ยก็จะมีให้เราทำซึ่งผมบอกไว้เลยครับว่าภารกิจรายวันเพื่อนๆอย่าเพิ่งรับจนกว่าระบบตรงนี้จะเปิดนะครับจนกว่าระบบตรงนี้จะเปิดให้เพื่อนๆเลือกตัวละครนะถ้าเพื่อน อัพ รับภารกิจรายวันครบหมดแล้วเพิ่งมาเปิดระบบนี้เพื่อนๆจะเสียเวลาไปเลยฟรีๆประมาณ 1 วัน แนะนำว่าควร เล่นก่อนนะครับผมเล่นให้ระบบนั้นเปิดแล้วก็ค่อยมารับความสำเร็จรายวันตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้สามารถทำภารกิจควบคู่ไป แล้วเราจะสามารถได้รับตัวละคร SSR season ภายใน 3 วันตามเงื่อนไข และมีความสำเร็จอื่นๆอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจความสำเร็จสะสมตรงนี้ครับเป็นเวลาเพื่อนๆผ่านเนี่ยก็จะมีระดับเนาะยิ่งระดับสูงขึ้นก็จะได้รับเพชรมากขึ้น และนอกจากนี้ยังมีภารกิจการผ่าน chapter แต่ละ chapter ที่เราจะได้รับเพชรเพิ่มเติมอันนี้คือในส่วนของ quest หลัก ยังมี quest รอง แล้วก็ยังมีการสำรวจ dungeon ในแผนที่ นี่เวลาเราทำนะครับ เก็บดาวเวลาเราเก็บดาวเยอะเนี่ย เราจะได้ skill นะครับที่อัพ skill ได้เพชร แล้วก็ได้ตั๋วกาชาอีก 10ใบนั่นเอง และเป็นที่ในการฟาร์มหัวใจอย่างสูงนะครับสำหรับในส่วนนี้นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นระบบที่มีอะไรให้เราทำเยอะมากๆในช่วงวันแรกๆ แล้วก็ถ้าใครเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถใช้วิธีการ auto farm เพื่อหา artifact ที่สูงขึ้น หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่สูงขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์แคนาดาหลังจากที่ผมเล่นไปประมาณ 12 วัน ซึ่งบอกเลยครับว่ามีอะไรให้เราทำเยอะมากๆสำหรับใครที่แบบมีเวลาเล่นเกมหรือว่าใครที่ไม่มีเวลาตัวเกมก็ support ในส่วนของการเพิ่มระบบ auto ต่างๆ ให้เราเล่นในตัวเกมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นครับระบบในตัวเกมผมอาจจะยังไม่ได้พูดครบทุกระบบนะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆครับสามารถไปดูรับชมเพิ่มเติมในช่องของผมได้นะครับทางลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ หรือว่าไปดูช่องเพิ่มเติมในโปรไฟล์ของ YouTube ช่อง Zakkanis นะครับข้อมูลในส่วนใดผิดพลาดไปผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ